สวัสดีค่ะ อาจารย์วาทินี หมื่นประทุม สื่อการสอนวิชาโครงงาน หน่วยที่ 2 ขั้นตอนการจัดทำโครงงาน 1. การคิดเลือกหัวข้อเรื่อง 2. การวางแผนทำโครงงาน การวางแผนโครงงานประกอบด้วย 2.1 ชื่อโครงงาน 2.2 ชื่อผู้จัดทำ 2.3 ชื่อที่ปรึกษา 2.4 หลักการและเหตุผล 2.5 วัตถุประสงค์ 2.6 วิธีการดำเนินงาน 2.7 แผนปฏิบัติงาน 2.8 ผลที่คาดว่าจะได้รับ 3. การดำเนินงาน 4. การเขียนรายงาน 5. การนำเสนอผลงาน จบเนื้อหาหน่วยที่ 2 แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ